รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รับเกียรติบัตรเครื่องหมายรับรอง CoolMode องค์กรผู้สนับสนุนใช้ชุดยูนิฟอร์มพนักงานจากเสื้อผ้า CoolMode
ดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยดร.คงเขต เพชรรัตน์ รองอธิการบดี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิ่งกาญจน์ พิจักขณา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษา เข้ารับเกียรติบัตรเครื่องหมายรับรอง CoolMode ในงานพิธีมอบเกียรติบัตรและการสัมมนา องค์กรลดโลกร้อนด้วยการใช้เสื้อผ้า CoolMode เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับองค์กรที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจก และการนำเสื้อผ้า CoolMode มาใช้ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าพนักงานขององค์กร โดยมีดร.วิจารณ์ สีมาฉายา ประธานกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก เป็นประธานมอบเกียรติบัตร ณ ห้องวิศวภิวัน อาคารที่ทำการสภาวิศวกร ลาดพร้าว 54 กรุงเทพ โดยดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุล อธิการบดี กล่าวภายหลังพิธีมอบเกียรติบัตรแก่องค์กรผู้ใช้เสื้อผ้า CoolMode ว่า ราชมงคลพระนคร ได้นำผ้า CoolMode ตัดเย็บเสื้อพนักงานที่ผ่านมาจำนวน 3 รุ่น และจากนี้จะรณรงค์ให้ทุกหน่วยงานเห็นความสำคัญในการใช้เสื้อผ้า CoolMode สำหรับเป็นชุดยูนิฟอร์ม หรือเสื้อผ้าในกิจกรรมต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย ที่จะส่งผลให้เกิดการนำเสื้อผ้าลดโลกร้อนไปใช้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมหาวิทยาลัยจะเป็นอีกหนึ่งองค์กรในสังคมที่ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกในภาพรวมของประเทศได้ นันทนา ศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน